บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ใครมี หก ข้อนี้ครบ รับเงินสด สองร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ใครมี หก ข้อนี้ครบคุณรับเงินสดไปเลย สองร้อย บาทครับสำหรับในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับ แต่ข้อสำคัญก็คือมาดูกันครับว่า หก ข้อนี้มีอะไรบ้าง เริ่มเลยครับ เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่ง คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ในที่นี้คือรุ่นบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินครับ โดยคุณต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติก็ต้องผ่าน และข้อสำคัญคือต้องยืนยันตัวตนภายในเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ต้องยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทันเวลา โดยการยืนยันตัวตนเนี่ยสามารถทำได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส โดยคุณสามารถไปทำการยืนยันตนได้นะครับ ส่วนใครที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วบัตรประชาชนคุณหายหรือบัตรประชาชนคุณหมดอายุเนี่ย ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ คุณต้องไปทำการยืนยันตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ ยืนยันตนตรงนั้นเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะพลาด ไม่ได้ตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยทำให้ความข้อมูลของคุณเนี่ยมันเป็นข้อมูลในปัจจุบัน โดยการไปยืนยันตนใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้คือต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ หรือพูดให้คุณเข้าใจง่ายที่สุดเลยสำหรับข้อนี้คือในวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยคุณได้เงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณนะครับ ถ้าคุณได้เงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณมันจะเป็นเงินสามร้อยเงินแปดสิบบาทค่าหุงต้มนะครับ แล้วก็เงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของค่าเดินทางคุณได้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยา คุณเพิ่งไปใช้สิทธิ์มาอยู่เลย คุณมีโอกาสได้เงินตรงนี้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ คุณต้องไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ของในเดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าคุณทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนที่ผ่านมา หมายความว่าในกันยายนครับ หนึ่งกันยายนเนี่ยคุณจะไม่ได้ใช้สิทธิ์แล้ว เพราะว่า คุณจะโดนยกเลิกบัตรไปก่อน อาจจะด้วยการทำผิดกฎบางข้อบัตรสวัสดิการครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเงินสดซื้อสินค้าที่ห้ามซื้ออะไรแบบนี้ ก็จะทำให้คุณโดน ในส่วนตรงนี้ได้ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ต้องระวังอย่างยิ่งครับ ต้องไม่ทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ถึงจะได้ในครั้งนี้นะครับ ข้อที่สามครับ คือเคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยในเดือนปัจจุบันอย่างที่ผมบอกก็คือในตั้งแต่หนึ่งกันยายนนะครับ และในเดือนก่อนหน้านี้คุณก็ได้มาก่อน คือพูดง่ายๆคือต้องได้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ไม่เคยทำผิดกฎใดๆ หากว่า ในเดือนก่อนหน้านี้คุณไม่ได้ มันก็เดือนปัจจุบันคุณก็จะไม่ได้ เพราะว่าคุณได้ทำผิดกฎพลาดไปแล้วนั่นเองนะครับ และเมื่อพลาดไปแล้วทีนึงเนี่ย รัฐไม่ให้คุณแก้ไขแล้วนะครับ เพราะว่าทำผิดกฎไปเขาก็ตัดสิทธิ์คุณ ยาวเลย นะตรงนี้ต้องไปยื่นอุทธรณ์กันวุ่นวายไปหมดถ้าหากคุณไม่ผิดจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้แนะนำว่าใช้ให้ถูกกฎ ของเขาก็จะสบายใจ นะครับในส่วนของข้อที่สามครับ ข้อที่สี่ครับคุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนของคุณสิบสามหลักเนี่ย ก็คือต้องไปผูกให้เรียบร้อยนะครับถ้าพูดให้คุณเข้าใจง่าย เลขบัตรประชาชนของคุณ สิบสามหลักตรงนี้นะครับเท่ากับ บัญชีธนาคาร อธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆหมายความว่าการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยคือการเปลี่ยน เลขบัตรประชาชนของคุณสิบสามหลักที่เป็นเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยที่รัฐก็รู้นะครับข้อมูลนะครับตรงนี้รัฐเขารู้ข้อมูลคุณอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นเลขบัญชีธนาคารเพราะอะไรทำไมต้องเปลี่ยนอย่างนี้เพราะว่าการเปลี่ยนนี้ครับจะทำให้การโอนเงินของรัฐเป็นเรื่องง่าย เนื่องจากรัฐมีบัญชีธนาคาร รัฐมีเลขบัตรประชาชนของประชาชนทุกคน แต่รัฐเนี่ยไม่มีเลขบัญชีธนาคารนะถ้ารัฐต้องมาขอเลขบัญชีธนาคารทุกคนเนี่ยโอ้เป็นล้านคนเนี่ยงงนะครับคุณลองคิดดูคุณต้องจำเลขบัญชีธนาคารของใครสักคนเนี่ยคุณสมมุติว่าสิบ สิบบัญชีเนี่ยเริ่มงงนะ สิบอาจจะบางคนอาจจะเก่งจำได้ ร้อยบัญชียี่สิบบัญชีร้อยบัญชีเนี่ยผมว่ายากนะครับที่ใครจะจำได้ดังนั้นเนี่ยรัฐก็เหมือนกันนะครับเขามีข้อมูลและมีคนมอนิเตอร์ทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีพนักงานเป็น อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้คุณอย่างเต็มใจแล้วก็อย่างเต็มที่นะครับซึ่งเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งถ้าอยากจะให้งานมันเร็วการระบบการโอนมีระบบการธนาคารโอนเงินให้คุณเร็วเนี่ย มันก็ต้องมีระบบซึ่ง การผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนก็คือระบบอย่างหนึ่งในการโอนไว ดังนั้นคุณก็ไปช่วยรัฐหน่อยละกันก็คือไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เขาครับคือการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของคุณเนี่ยเป็นเลขบัญชีธนาคารโดยไปผูกกับธนาคารใดก็ได้ที่คุณสะดวก แนะนำว่าธนาคารใดก็ได้ที่คุณสะดวกนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วธนาคารทุกธนาคารเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมตรงนี้ ใครๆก็อยากจะให้เข้าร่วมอยู่แล้วนะครับในการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพราะว่าธนาคารถ้าถ้าได้คุณเข้าร่วมไปนะครับเขาก็มีเงินหมุนเวียนของคุณอยู่ใน ธนาคารของเขานะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วจริงไหมล่ะครับโอเคนะเนี่ย คุณก็ต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อยนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะและแนะนำว่าให้ผูกพร้อมเพย์ก่อนสามวัน นะครับก่อนที่จะถึง วันที่จะได้รับเงินคือวันที่สิบเก้าใช่ไหมล่ะครับ สิบเก้าเนี่ย ถ้าคุณได้ผูกพร้อมเพย์อย่างน้อยนะครับสามวันนะครับสิบเก้าวันทำการเนี่ยนะก็คือสิบหก สิบห้า สิบหกกันยาเนี่ยคุณต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคุณจะได้รับเงินได้เพราะว่าแล้ว อันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมไปผูกกันด้วยนะครับโอเค ต่อไปข้อที่ห้าครับ เมื่อคุณได้ผูกพร้อมเพย์แล้วบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนบัญชีนั้นเนี่ยคุณต้องเช็คครับว่าบัญชีนั้นเนี่ยมีการเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าเพราะว่าหากบัญชีนั้นไม่มีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนพลาดกันนะครับเพราะว่าเมื่อคุณผูกพร้อมเพย์คุณก็มั่นใจสบายใจแล้วทิ้งเอาไว้นานนะอันนี้กรณีจะเกิดขึ้นกับคนที่ผูกพร้อมเพย์อย่างนานแล้วถ้าคนเพิ่งผูกเนี่ยไม่มีผลอะไร แต่บางทีคุณผูกพร้อมเพย์มานานแล้วแล้วมัน คือคุณเคยรับเงินในโครงการก่อนหน้านี้มาก่อนแล้ว แต่ พอถึงจังหวะที่จะต้องเช็คการผูกพร้อมเพย์ของคุณอีกรอบนึงเนี่ย การผูกพร้อมเพย์ของคุณนะครับดันมีการ บัญชีนั้นปิดใช้งานเพราะว่าไม่มีความเคลื่อนไหวดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปเคลื่อนไหวบัญชีครับเพื่อให้เปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อที่พร้อม ที่จะมีการรับเงินจากทาง ภาครัฐเวลาโอนเงินเข้ามาครับนี่คือข้อที่ห้า และก็ข้อที่หกนะครับคุณจะต้องมีบัตรประจำตัวความพิการนะครับประจำผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุเพราะว่าเงินที่ให้วันที่สิบเก้านี้ให้ในกลุ่มเฉพาะครับที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและต้องมีบัตรประจำตัวความพิการเท่านั้นนะครับหากคุณไม่มีบัตรประจำตัวความพิการก็จะยังไม่ได้เงินสองร้อยตรงนี้นะครับแล้วบัตรประจำตัวความพิการบางคนเนี่ยคือมีบัตรประจำตัวความพิการชั่วคราวนะครับถ้าเกิดว่าบัตรประจำตัวความพิการคุณหมดอายุ ก็จะไม่ได้แล้วนะครับต้องไปต่ออายุก่อนถึงจะได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณก็ไปได้สิทธิประโยชน์ตรงอื่นอยู่ดีของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเขาก็มีมอบให้นะครับ นะซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเขาก็มีให้คุณเรื่อยๆติดตามได้ตลอดนั่นเองนี่คือข้อที่หกครับ นั้นเนี่ยเมื่อคุณเป็นไปตามที่ผมได้บอกทั้งหกข้อครับคุณจะได้เงินปกติแล้วต้องได้วันที่ยี่สิบของทุกเดือนครับ เงินสองร้อยเนี่ย แต่ วันที่ยี่สิบ ตรงกับวันหยุดครับวันหยุดก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเมื่อตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำให้โอนมาเร็วขึ้นต้องแสดงความยินดีกับท่านก็เลยโอนวันที่สิบเก้าเป็นวันศุกร์ที่สิบเก้า กันยานะครับเงินจะทำการโอนให้กับคุณ ก็เงินโอนเข้าบัญชีไหนเงินโอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐ ที่คุณไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนั่นแหละคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหน เงินสองร้อยนี้ก็จะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นเมื่อวันที่สิบเก้ามาถึงครับ ก็ รับเงินไปเลยสองร้อยบาทหากมีทั้งหกข้อที่ผมบอกในคลิปนี้ก็รับไปเลยครับแต่ต้องมีครบทั้งหกข้อนะครับเพราะว่าอันนี้ผมสรุปมาให้คุณเข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วโอเคนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมที่นำมาฝากผมจะนำฝากท่านแน่นอนแล้วก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการ ในวันที่หนึ่งตุลาครับมีคนได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการจะเป็นคุณหรือเปล่าดูได้ หลังวิดีโอนี้